สวัสดีครับ Infinity RC นะครับคลิปนี้มารีวิวส่งรถนะครับ ลูกค้าส่งมาทำการซ่อมแซมเป็นงาน service หลังการขายนะครับ อาการของรถเดิมมานะครับจะเป็น ซีลกระบอกนะครับซีลกระบอกตัวยกบูม ก็จะมีอาการไหล เวลาจะยก ยกตัวแขนขึ้นสุดนะครับก็จะมีอาการไหลหรือตกลงมา ก็ทางร้านได้ทำการเปลี่ยนซีลกระบอกให้สอง สอง สองกระบอกนะครับ ก็ จบนะครับไม่มีอาการอะไรข้างเคียง ตอนนี้ก็เล่นได้ปกติแล้วนะครับ สเกลรถตัวนี้จะเป็นสเกลหนึ่งต่อสิบสองนะครับขนาดช่วงล่างก็ยาวสี่สิบสามเซน ความกว้างอยู่ที่ยี่สิบหกเซนนะครับ เป็น KOMATSU ตัว พี ซี สามหกศูนย์ แอล ซี แอล ซี หรือว่าตัวรองช่วงล่างขนาดรองขนาดยาวนะครับ roller เก้าลูก ตัวนี้ถ้าเป็นรถจริงก็ขนาดประมาณสามสิบหกตัน นะครับเป็นซีรีส์รุ่นสิบเอ็ดของ KOMATSU นะครับ อันนี้เป็นรายละเอียดของตัวรถนะครับเป็น detail ที่สมจริงนะครับ ฝากระโปรงของเราทำการทำสีให้ใหม่นะครับ เก็บสีให้ใหม่ แล้วก็พื้น ของตัวรถด้านบนก็เก็บสีให้ใหม่นะครับเป็นสี ทู เค ที่ใช้พ่นรถยนต์นะครับ นี่เป็นห้องเก๋งแคบบินภายในนะครับ เป็นชุด ขุดชุดบูมนะครับกระบอกอาร์ม เราเดินท่อ ให้นะครับตัวนี้ บุงกีเป็นบุงกีห้าฟันนะครับแบบตักหิน มีไฟเฮดไลท์หัวเก๋งนะครับมี ไซเรน หนึ่งดวง เดี๋ยวเรามาลอง test ระบบกันดูนะครับ ว่าหลังการซ่อมแล้วจะเป็นอย่างไร รีโมทที่เราใช้กับรถคันนี้นะครับเป็นตัว เอ ที เก้า เอส Radio Link นะครับ ทำการดันขึ้นปลด ปุ่ม power นะครับดันขึ้น ก็จะขึ้นหน้าจอสถานะปกติทั่วไปนะครับ แล้วก็มาเปิดที่ตัวรถ ตัวรถทำการใส่แบตเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นแบตขนาด สิบเอ็ดจุดหนึ่ง หกพันสองร้อย มิลลิแอมป์นะครับ ฝั่งนี้เป็นชุดฝาข้างนะครับ ชุดเสียง ชุดสวิตช์ เปิดตัวนี้นะครับ แล้วก็ปิด วิธีเล่นนะครับ ในการขยับตัวรถ ให้เปิดปุ่มปั๊มนะครับ จะใช้ปุ่มโวลุ่มตัวนี้ดันขึ้น มาถึงขีดกลางนะครับ แล้วก็ มาอีกขีดหนึ่งประมาณเลขหนึ่งหรือว่า เทียบนาฬิกาก็คือบ่ายโมงนะครับ หามนะครับ นี่นะครับ อา อาการของบูมไม่มีตกแล้วนะครับตอนนี้ ต่อไปวิธีเปิดไฟนะครับ ใช้ตัวสวิตช์ตัวนี้ นี่นะครับ ปุ่มตัวเดินนะครับ ใช้ด้านหลังของรีโมทดันขึ้น ดันลง อีกฝั่งหนึ่งนะครับ การทำงานเราสามารถเร่งปั๊มช้าเร็วได้นะครับ ถ้าเร่งปั๊มแบบ เบาก็รถตัวเราก็จะเบานะครับ ต่อไปวิธีเปิดเสียงนะครับ อ่าใช้วอลลุ่มตัวนี้เป็น Engine Sound ดันขึ้น นี่นะครับ หมุนวอลลุ่มขึ้นนะครับ พร้อมเปิดปั๊มไปด้วย อ่าต่อไปเดี๋ยวเราลองไปขุดดินกันดูจริงๆนะครับ ว่ากำลังตัวรถจะเป็นอย่างไรนะครับ